ถ้าคุณรู้สึกว่าทำทุกอย่างถูก แต่ผลลัพธ์ยังไม่ขึ้น ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ โดยเฉพาะคนที่ขยัน อดทน ไม่ได้ขี้เกียจ แต่ช่วงนี้เริ่มถามตัวเองว่า เรามาผิดทางหรือเปล่า ทั้งที่ก็พยายามมาตลอด ไพ่ใบนี้คือคนที่ลงแรงไปมากแล้ว แต่ยังไม่เห็นผลทันทีค่ะ ไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณทำผิด แต่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงรอผล ไม่ใช่ช่วงล้มเหลวค่ะ ปัญหาของช่วงนี้ไม่ใช่ต้องทำเพิ่มนะคะ แต่ต้องอย่าท้อก่อนเวลา เพราะถ้าคุณเปลี่ยนทางตอนนี้ ทุกอย่างที่ลงแรงไปจะหายไปทันทีค่ะ บางครั้ง บางช่วงของชีวิต ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เราเห็นผลเร็ว แต่ถ้าถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบว่าเราจะเชื่อในตัวเองได้แค่ไหน ถ้าคุณอยากรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ควรไปต่อไหม จะเห็นผลช่วงไหน หรือควรปรับตรงไหนเล็กน้อย อาจารย์ดูดวงการงานการเงินแบบเจาะจังหวะชีวิตให้ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้คุณเสียแรงโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ถ้าใครมาคุยกับอาจารย์ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่ารอ ถ้าช่วงนี้คุณกำลังอดทนกับอะไรบางอย่าง แล้วบอกอาจารย์หน่อยนะคะว่า คุณกำลังรอผลเรื่องงาน เงิน หรือชีวิตค่ะ